ฉนวนความร้อน miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณในช่วง Better Your Home วันนี้อิทพาคุณผู้ชมมานั่งพูดคุยกับคุณวิษณุเจริญกาเดชซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท miccell จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิษณุ
สวัสดีครับ
คุณวิษณุคะวันนี้มีโอกาสได้มานั่งคุยแล้ว อิทอยากถามคุณวิษณุอย่างหนึ่งก็คือว่าทราบมาว่าตอนนี้ สินค้าประเภทฉนวนกันความร้อนของ miccell เนี่ยมีออกมาเป็นสินค้า
ครับ
DIY ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในนามของ
ของคูริคู
ค่ะ
ครับ
ในนามของคูริคูเนี่ยค่ะแล้ว
ครับ
ทีนี้อีทได้ยินมาว่าสโลแกนของคูริคูมีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าคูริคูกันร้อนปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกสโลแกนนี้คะมีความเป็นมาอย่างไรเอ่ย
ความเป็นมานะครับก็คือปัจจุบันเนี้ยภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นนี่นะฮะกำลังมีอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิตในโลกมาก
ค่ะ
นะฮะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะ แม้ว่ามันยังไม่สายเกินไปเนี่ยแต่ว่าเราก็ต้องตระหนักเราไม่สามารถนิ่งนอนใจได้แล้วนะครับทางคณะกรรมาธิการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งใช้ชื่อย่อเป็นภาษาอังกฤษว่า
อืม ค่ะ
IPCC นะฮะเขาประเมินไว้ว่า
IPCC ค่ะ
อุณหภูมิเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 1.1 ถึง 6.4 องศาเซลเซียสใน ศตวรรษที่ 21 เนี่ย
ถือว่าสูงนะคะ
ถือว่าสูงมาก
สูงมาก
นะฮะเพราะฉะนั้นสาเหตุเกิดจากอะไรสาเหตุก็เกิดจากว่าการเผาไหม้เชื้อเพลิงไม่ว่าจะเป็นในด้านการขนส่งก็ดีนะฮะหรือว่าจะเป็นในส่วนของการเผาไหม้ตามธรรมชาติหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ
ที่ในกระบวนการผลิตเนี่ยปลดปล่อยสาร CFC ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ
อืม
นะฮะมันเป็น2ส่วนก็คือคาร์บอนไดออกไซด์กับสาร CFC เข้ามานะครับ
เดี๋ยวสัก ค่ะ
ตรงนี้ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับอีกส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญก็คือเป็นการ เผาไหม้เชื้อเพลิงเนื่องจากการผลิตพลังงานไฟฟ้า
ค่ะ
นะฮะคุณนิดจะดูจะพบได้ว่าโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่นอกเหนือจากโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์แล้วนะฮะเป็นโรงไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยเราจะใช้เป็นการใช้พลังงานเชื้อเพลิงจากการเผาไหม้นะคือใช้ถ่านหินซะส่วนใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นการเผาไหม้เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้า มาใช้
พวกเราได้ใช้กันทุกวันนี้นี่เอง
ให้พวกเราได้ใช้กันนะฮะพลังงานไฟฟ้านี่ถือมีประโยชน์สูงสุดนะฮะมันจะเป็นตัวอำนวยความสะดวกให้กับเราในบ้านไม่ว่าจะเป็นสำนักงานโรงงานอุตสาหกรรมทุกอย่างขาดไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ตรงเนี้ย ถ้าเกิดพวกเราเนี่ยได้ตระหนักแล้วก็ช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้าสักนิดหนึ่ง
อืม
นะคนละนิดเนี่ยทุกๆบ้านนะมันสามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยลด การผลิต ไฟฟ้าลงได้มากนะอาจจะเผลอๆลดถึงแม้กระทั่งโรงงานที่จะโรงไฟฟ้าที่จะสร้างขึ้นในอนาคตข้างหน้าได้นะฮะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจากกระแสของการประหยัดพลังงานที่เกิดขึ้นทุกคนทราบดี
ค่ะ ค่ะ
นะว่ามันก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนนะ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นที่ยอมรับกันกว้างขวางใน ในวงทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะฮะ
ค่ะ
รวมถึงว่าองค์กรผู้ผลิตสินค้าผู้บริโภคด้วย
ค่ะ
หันกลับมามองแล้วว่าการเลือกใช้สินค้าที่มีท้องตลาดเนี่ยต้องเลือกที่มีคุณภาพดีละและต้องที่สำคัญคือต้องประหยัดคุณภาพประหยัดพลังงานนะแล้วก็ต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม ประหยัดพลังงานด้วย อืมค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ไอ้ตัว Cooly Cool นี่จะช่วยคุณผู้ชมทางบ้านในประหยัดพลังงานได้ยังไงคะ
การส่งผ่านความร้อนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นการส่งผ่านความร้อนมาทางทั้งหลังคาทางผนัง
ค่ะ
จากภายนอกเข้ามาสู่อาคาร
ค่ะ
นะฮะทีนี้ปริมาณความร้อนที่เข้ามามากแล้ว ห้องใดที่ใช้ระบบเครื่องปรับอากาศ อยู่ด้วยเนี่ยนะฮะมันจะทำให้ระบบเครื่องปรับอากาศเนี่ยต้องใช้พลังงานในการที่จะทำความเย็นมากขึ้นเนื่องจากว่ามีความร้อนอยู่ในห้องนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
มันเป็นการเพิ่มภาระให้กับเครื่องปรับอากาศ
อืมค่ะ
อย่างมากเลย
ค่ะ
การใช้ฉนวนคูลิคูลที่เข้าไปร่วมกับในระบบปรับอากาศ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการติดบนหลังคาฝ้าเพดานหรือติดที่ผนังนะมันการเป็นการช่วยลดการทำงานของเครื่องปรับอากาศ ลดภาระของการทำงาน
ค่ะ
ทำให้เครื่องปรับอากาศเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะฮะและที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้รักษาอุณหภูมิภายในห้องให้นิ่ง ลดการใช้พลังงาน
อืม
ได้อย่างดีในปัจจุบัน
อืม
ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าคูลิคูเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ DIY
ค่ะ
นะฮะซึ่ง ผู้ซื้อเนี่ยสามารถนำไป
ติดตั้ง
ทำได้เองติดตั้งได้เองโดยที่ไม่ต้องจ้างช่างใช่ไหมฮะเขาสามารถประหยัดได้ส่วนหนึ่งคือไม่ต้องไปจ้างช่าง
ได้ด้วยตัวเอง DIY ค่ะ อืม ค่ะ
สามารถทำได้ด้วยตัวเอง
ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยแล้วอยากจะเห็นนะคะว่าไอ้ตัว
ใช่ครับ
Cooly Cool เนี่ยก็จะช่วยในส่วนเรื่องการเหมือนกับสตาร์ทเครื่องปรับอากาศภายในบ้านเพราะทุกวันนี้เครื่องปรับอากาศภายในบ้านอย่างน้อยบ้านหนึ่งก็ต้องมีประมาณ2-3เครื่อง
ใช่ครับคือว่าไม่มีเลยต้องหนึ่งเครื่อง
ค่ะ
คือห้องนอนยังไงขอให้นอนเย็นไว้ก่อนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะเป็นช่วยที่จะลดภาระการทำงานเครื่องปรับอากาศ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทำให้เย็นเร็วและรักษาอุณหภูมิให้คงที่
อืม ประหยัดพลังงานแล้วก็ยังประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะแล้วในส่วนของสิ่งแวดล้อมนะคะคุณวิษณุ
ประหยัดพลังงาน ใช่ครับใช่ ในส่วนของสิ่งแวดล้อมนะฮะทางเราเนี่ยได้ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อโลกนี้อย่างมากเลยนะฮะผลิตภัณฑ์คูลิคูเนี่ยนะฮะกระบวนการผลิตของเราเนี่ยนะฮะไม่ผ่านกระบวนการทางเคมี
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เราไม่มีสาร
อืม
CFC เข้ามา เพราะนั้นจะไม่มีการปลดปล่อยสาร
ค่ะ
CFC เข้าสู่ชั้นบรรยากาศ
ค่ะ
กระบวนการผลิตเราเนี่ยสามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ทุกกระบวนการนะฮะ
อืม
แม้ว่าจะเป็น เสียงดังน้ำเสียอะไรต่ออะไรก็ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ค่ะ
นะเราถือว่าเป็นเขาเรียกกระบวนการ Green Technology จริงๆนะฮะซึ่งตัวนี้เราได้ รับการสนับสนุน เทคโนโลยีการผลิตเนี่ยจากหน่วยงาน UNDP ขององค์การสหประชาชาติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ส่วนเล็กๆน้อยๆที่เราไม่มองข้ามก็คือว่า packaging ในการหีบห่อนะฮะแม้กระทั่ง packaging ที่หีบห่อเนี่ยเราใช้พลาสติกที่รีไซเคิลได้ใช้กระดาษที่รีไซเคิลได้
ค่ะ
เพราะนั้นเมื่อนำมาใช้แล้วเนี่ยพวกนี้สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอ้โห ดีจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชม วันนี้คุณผู้ชมก็คงได้รับความรู้นะคะ ในส่วนของฉนวนกันความร้อนประเภท DIY อีกแบบหนึ่งในนามของ Cooly Cool
ครับ
ก็เป็นฉนวนที่ช่วยประหยัดพลังงาน แล้วก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย และที่สำคัญคือช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะอีและคุณวิษณุก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท miccell จำกัดโทร 02 380 6960-1